อารุณสวัสดิ์ฟ้าเปิดกว้างกันด้วยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับ map ที ดีนะครับได้ทำการอัปเดตไปอีกแล้วนะ ซึ่งอัปเดตนี้ก็เรียกว่าอัปเดตย่อยก็ได้นะครับ คือเพิ่มมาแค่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็ระบบอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับมันก็คือนี่เลยนะครับตัว Ultimate ตัวใหม่เนาะที่เขาเขียนไว้หน้าอัปเดตนะครับ ซึ่งอัปเดตก็นี่เลยนะครับ New Ultimate Update นั่นเองเนาะก็นี่เลยนะครับ เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ Bumblebee ป่ะแบบ Bumblebee เปลี่ยนสีอ่ะ <laughs> ไอ้แบบใช่ไหมเออเหมือนในเรื่องไอ้นั่นเลยอ่ะเออนะครับออมติมัสเลย <laughs> ไม่รู้ก็แต่ว่าใช่เลยอ่ะ <laughs> แถมมีแกนกลางเหมือนกันด้วยนะเออนะครับ แล้วก็อันนี้เลยนะครับ เป็นตัวที่พี่รู้สึกว่าอะไรของ แอล อี มี splash มี slow ครบเลยนะครับ ตัวเดียวนี้มีทุกอย่างเลยนะนะครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน slow หกสิบ นะครับ rate แปดสิบ cooldown ศูนย์จุดสอง นะครับ ดี พี เอส อยู่ที่แสนสองนี่น่าจะเป็นตัวที่ครบข้างแบบครบครันเลยไหมนะครับ rate ก็ไกลตีก็เร็วมี slow อีกนะครับ damage ก็ไม่ใช่เบาๆนะครับแสนสองอ่ะเออนะครับ แทบจะเป็นตัวที่มีทุกอย่างอะ <laughs> แบบมีครบทุกอย่างแต่จะสุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปรอรีวิวกันนะอ่ะนะครับ แล้วก็ระบบใหม่นะครับ ระบบสัตว์ขี่นะตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยอ่าตอนแรกเนี่ยมันจะให้เราซื้อนะครับห้าร้อย gem นะมันก็จะปลดล็อกให้นะครับ นี่เลย toilet นะครับ <laughs> แบบขี่ toilet แว้นๆเลยอ่ะเออนี่นะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดเสียงดิมันมีแบบเสียง toilet ไหมอ่ะไม่มีนะครับก็ยังเป็นเสียงเดินของเรานี่แหละเออนะครับ แล้วก็จะมี grid ใช่ไหมมี drill มี pumpkin มีสเก็ตบอร์ด มี lava diamond sigma แล้วก็ money สองอันนี้นะครับต้องซื้อนะ อันนี้อยู่ที่สามเก้าเก้านะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่เจ็ดเก้าเก้าอ๋อ นี่ไงมันมีอันนี้ด้วยนะครับ บอกนะว่ามันมีค่าพลังเท่าไหร่นะครับ อันนี้ speed อยู่ที่ สี่สิบ jump power หกสิบ นะครับ อันนี้เหมือนกันเลย อันนี้ ห้าสิบ แปดสิบ ห้าสิบ แปดสิบ อ่า เหมือนจะเท่ากันนะครับ คือถ้าจะเป็นระดับเดียวกันเนี่ย น่าจะค่าพลังเท่ากันนะ อืม อ่า ลาวา หกสิบ ร้อยหนึ่งอ่ะ เหมือนกันนะครับ อันนี้เหมือนกันเลย <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ต้องซื้อ game pass ใช่ไหม อันนี้ complete อ่า น่าจะเป็น complete event Halloween นะครับ แล้วก็อันนี้ complete event Drillman นะครับ summon สิบ mythic อุ้ย สิบ mythic เหรอ ได้ไหมเนี่ย โอ้ มี gem อยู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ gem สิ เออ นะครับ มี coin อยู่แค่หมื่นสองไม่น่าจะพอนะ แล้วก็ลาวาลงเอเลใช่ไหม อันนั้นน่าจะติดบอร์ดนะครับ อันนี้ อันนี้คือ โอ้โห มี gem มี gem หนึ่งล้าน gem นะครับ ถึงเราจะได้สัตว์ขี่นี้มา โอ้โหก็เกินไปนะครับสองอันนี้นะครับก็คือซื้อเอานะครับซิกมากับมันนี่ก็คือซื้อเอานั่นเองนะครับโอเคนะครับก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนี้นะครับ อ่าฮะมีอะไรไหมอ่านะครับนี่เลยนะครับมี auto summon นะครับไหนว่า summon summon แป๊บนึงนะครับวางไปดีกว่านะครับน่าจะง่ายกว่า summon summon อ่ะนี่นะครับ auto summon นี่เลยนะครับ ต้อง join group ด้วยนะเออถึงจะปลดล็อกนะครับก็เข้าไป join group เอาละกันนะครับก็จะสามารถกด auto summon ได้นะเองนะซึ่งพี่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเลย <laughs> ยังไม่ได้ join group เขาเลยนั่นเองนะครับอ่ะก็ไป join group ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับไปนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรีวิวทางด้านของตัวโอ้โหชื่อแม่งโคตรยาวนะครับไปรีวิวกันเลยครับผม let's go
ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ไอ ดี ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลย บริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอน ร้านเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนาน ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
ค่าวาง หนึ่งพัน นะฮะทุกคนอ่าเราวางตรงไหนดีเนี่ยประมาณนี้ได้ไหมเอ้ยวางวางต้นนี้ก็น่าจะ โอเคอยู่นะเพราะว่ามันเป็นแบบ แอล อี ใช่ไหมน่าจะได้อยู่เอาวางข้างหน้าไปเลยแล้วกันนะครับนี่เลยมานะครับ เป็นอ้าวเรียบร้อย ไม่มีโล่เหรอพี่เขาไม่มีโล่นะครับเอ้ยน่าเสียดายนะคือน่าเสียดายตอนที่พี่แกไม่มีโล่นี่แหละนะครับเพราะโล่มันค่อนข้างจะสำคัญนะครับตัว stun นี้ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะเออไม่เป็นไรนะครับยังเราพอมีโดรนอยู่ใช่ไหมเออนะครับยังพอมีโดรนอยู่นะ ก็ อ่ะฮะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่าขั้นแรกก็ยังประมาณนี้อยู่นะครับไม่ได้เอฟเฟกต์กุยหวานนะครับ ก็ต้องอัปเกรดไปก่อนอ่ะอ่ะนะครับ ขั้นแรกนะครับใช้ตังค์อัปเกรดอยู่ที่ สามพัน นะครับแล้วก็จะบวก damage โอ้โห โอเคโดนระเบิดรัวๆเลยอ่ะเราควรขยับหน่อยไหมอ่ะเพราะว่ามันโดนรัวๆเลยอ่ะอ่าเอาพี่ซิกมาเข้าไปยืนรับไอ้นั่นสักหน่อยสิอ่ะนะครับเป็นยืนรับ stun หน่อยแล้วก็วางตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่ะมา อัปเกรดอยู่ที่ สามพัน นะครับก็จะบวก damage อีก หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับบวก rate อีก ยี่สิบ นะปึ๊บ โอเคนะครับค่านี้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุตส่าห์ให้พี่ซิกมาไปยืนรับนะยังจะโดน stun นี่เหรออ่ะโอเค อ่ะ โอเคไม่ต้องละมั้งนะครับ ก็ค่านี้นะครับก็จะมีวงที่สองออกมานะอันนี้น่าจะเป็นวงเลเซอร์นะครับวงเลเซอร์น่าจะคือวงแรงนั่นเองนะครับ ก็วงในก็จะเป็นวง แอล อี นั่นเองเนาะนะครับแล้วก็มีอะไรเพิ่มมาไหมค่านี้อ่าขอลองวางเปรียบเทียบสิ ค่านี้ก็อ่าเอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิมเลยนะครับเหมือนเดิมเป๊ะนะครับ มาขั้นต่อไปนะครับใช้ตามเกรดอยู่ที่ หกพัน นะครับ ก็จะบวก damage อีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ บวก rate อีก ห้า แล้วก็ลด cooldown ไป ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ปึ๊บ อ่า ขั้นนี้ก็จะมีนะครับวงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ แค่นี้ <laughs> มีวงใหญ่ขึ้นกับ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ ลด cooldown อีกนิดหน่อยนั่นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้โห เสียงโคตรดัง อะไรวะนะเกม ตัวนั้นมันมาตั้งนานแล้วเหรอ ไอ้ตัวเนี้ยเบาเสียงหน่อยเถอะ <laughs> เสียงแอนิเมชันตอนหมุนแม่งโคตรดังเลยนะครับ อ่ะ ขั้นต่อไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็จะบวก damage อีก หก หกพัน นะครับ แล้วก็บวก rate อีก ห้า นะครับ แล้วก็บวก slow สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ มันลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะ นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าบอกนะ ตอนแรก slow ร้อยเลยเหรอ เดี๋ยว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 ใช่ไหมเนี่ย โห เดี๋ยว <laughs> อะไรคือ toilet slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงอะ slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องดีกว่า อันนี้ปะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปะ เออ นะครับ ต้องลองเปรียบเทียบดูแหละนะครับ ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันยังไงนั่นเองเนาะ อ่ะ ขอลองเปรียบเทียบหน่อย อ่ะฮะ อันนี้คือ slow slow ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วมันต่างกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงอะ อ่ะ ไม่รู้นะครับ เรื่องมันบั๊กหรือเปล่า ไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับ เฮ้ย ดูไม่ได้ หลับอยู่ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้ตามเกณฑ์อยู่ที่ หมื่นสี่พัน นะครับ ก็จะบวก damage อีก หกพัน นะครับ บวก rate ยี่สิบ นะครับ ปึ๊บ อ่ะ ขั้นนี้ก็จะมีวงสีขาวเพิ่มมานะครับ สองวงเลยนะ มันเป็นวงอะไรอ่ะ อ่า วงอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ วง pencil เหรอ ใช่ไหม เออ นะครับ เหมือนจะเป็นวง pencil ป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใช้ pencil แต่เสียงโคตรดัง <laughs> เสียงดังจัดเลยนะครับ อ่ะ มันก็จะเป็นเหมือนวง pencil เนาะ เพราะว่าค่านี้นะครับ มันก็จะยิง pencil ออกไป จิ้วจิ้วจิ้วนะครับ ค่าต่อไปนะครับ ใช้ตามเกตอยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ ก็จะบวก damage แปดพัน นะครับ บวก rate อีก สิบ นะครับ อัพไป ก็จะ max อยู่ที่ขั้นหกนั่นเองเนาะ อ่า นี่นะครับ ขั้นนี้ก็จะมีแขนดิวงอกออกมานะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็มีนาฬิกาลอยอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถเนี่ยก็เขาไม่ได้เขียนอะไรไว้อะ <laughs> แต่ที่จริงควรเขียนนะ แต่มันเป็นแบบของไอ้แวมไพร์ทุกคน <laughs> งงปะคือแบบเป็นตัวใหม่ แต่ทำไมความสามารถเป็นของไอ้แวมไพร์ฮะ งงเลย <laughs> ทีนี้นะครับ รู้เลยว่า dev แม่งก๊อปปี้ระหว่าง Control C Control V ชัดๆนะครับ <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวใหม่กูกลายเป็นแวมไพร์ไปแล้วนั่นเองนะครับ ก็อย่าต้องรอเขาอัปเดตอะนะ เออ นะครับ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง ไม่นานนิดอะ <laughs> น่าจะใช้เวลานานอยู่นะครับ พอสมควรเลยแหละ แต่ก็ตัวนี้เป็นตัวที่วงไกลมากนะครับ อยู่ที่ แปดสิบ เลยนะ ดูดิ โอ้โห ตีแต่ปากซอยยันปากทางอ่ะ เออ นี่ดูดิ ค่อนข้างจะไกลมากนะครับ แล้วก็วง แอล อี เนี่ยก็ใหญ่อยู่นะนะครับทำไปเล่นนะครับ damage ก็ใช้ได้นะครับ อยู่ที่แสนกว่าก็คือเป็นระดับปกติแล้วป่ะแสนกว่านี่ก็ damage ปกติของยูนี้แล้วเออนะครับ แต่นะครับข้อเสียของตัวนี้ก็คือนี่แหละครับ มันหลับได้ <laughs> มันไม่มีโล่เหมือนแบบเนี่ยซิกมาซิกมามันจะมีโล่ใช่ไหมเออนะครับ แล้วก็ไอเนี่ยมันไม่มีโล่เลยครับ แต่มี slow อยู่นะ เออนะครับ มี slow กับ damage นะครับ แล้วก็การโจมตีนี่ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆ มีทั้ง splash มีทั้ง แอล อี นะครับ มีการโจมตีเดี่ยวก็มีนะครับ เออทำไปเล่นไปนะ ขาดอยู่เดียวขาด summon อะ <laughs> คือถ้ามี summon นี่จะเป็นแบบตัวที่ครบครันที่สุดแล้วอะ <laughs> slow ก็มีแล้วใช่ไหมเออนะครับ ขาด summon นี้ถ้า summon ได้นี่โอ้โหเป็นตัวที่ครบครันมากเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่พี่รู้สึกได้ก็คือมันเป็นตัวที่ ไปไม่สุดอะ <laughs> งงปะคือมันมีทุกอย่างก็จริงนะครับ แต่รู้สึกว่ามันไปไม่สุดนั่นเองนะครับนะดูดิ เออแต่ที่สำคัญมากๆเลยคือมันไม่มีโล่อะ <laughs> โล่นี่มันสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโอ้ตัว stun สมัยนี้นี่เยอะมากๆเลยนะ คือถ้าสมัยก่อนอ่ะมันจะแบบมีแค่ปรสิตใช่ไหมเออปรไซต์นะครับ แต่สมัยนี้มีตัวโอ้โหเนี่ยเลเซอร์แม่งมีเกือบทุกตัว <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นโล่เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับตัวสมัยนี้มากๆนะครับ ตัวที่แบบไม่มีโล่อะมันก็ต้องเปลืองพื้นที่ใช่ไหมเออนะครับ ต้องเอาโดรนไปฮิวอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่มีโล่ค่อนข้างจะสำคัญและจำเป็นในสมัยนี้จริงๆนั่นเองเนาะอืม ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Speaker Drill Pencil Clock TV Cameraman <laughs> ชื่อแม่งอ่านโคตรยากเลย <laughs> นะครับ ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะเออนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่นั่นเองนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ขอบพระคุณมากๆครับผม ไว้เจอกันคลิปนะครับ บ๊ายบาย
Audio Jungle.